นาทีสุดท้ายของการพบกันใกล้เข้ามา ไม่ช้าเราคงต้องแยกกันไกล เหลือช่วงดีๆให้ซึมซับอีกไม่เท่าไร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกิน เพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก่อนจะไม่ได้พูดแล้วและคำนี้กันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอล่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเจอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ พอให้จดจำตลอดไป
ขอต้อนรับซีดีครับ
เย้
ซีดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเชิญเชิญ
โอ้เสียใจอะเราโหวตให้นายอะ
จริงเหรอ
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรไม่ได้ถ้วย The Star แต่เรามีนี่ให้ครับผม
ทำไม
อะไรฮะ
อะไร
กุมารทองเอ้ย เอาไปที่บ้านลูกนะ
เชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่ง
อันนี้ดูดวงได้เลย
เชิญนั่ง
นะครับ
แม่ติด1 ใน 3คนสุดท้ายแต่ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ประกาศก็ไม่ได้อยู่1
ครับ
ใน 3ต้องเสียใจแน่นอนผมเชื่อ คือเสียใจขนาดไหนเมื่อวาน เพราะว่าหน้าซีดีเนี่ยผมดูไม่ได้ว่าคืนดูตอนถ่ายทอดสด เก็บอาการพอสมควรนะในใจคิดอะไรอยู่ตอนนั้น
คือเอาตรงๆผมไม่ได้เสียใจเลยครับ
ไม่เสียใจเลย
ทำไมอ่ะทำไมไม่เสียใจ
ใช่ครับ เพราะมันมีความสุขมากกว่าครับที่แบบ คือผมมาแข่งในรายการเนี้ยครับผมไม่ได้คาดหวังตั้งแต่แรกแล้วว่าผมอยากจะได้ที่เท่าไหร่ครับแต่ว่าผมคาดหวังแค่ว่าผมอยากจะทำทุกๆวีคให้เต็มที่ครับ
ครับ ครับ
แล้วก็แบบผมได้มาถึง3คนสุดท้ายเนี่ยผมในความรู้สึกผมรู้สึกว่าผมเข้ามาลึกเกินไปหรือเปล่า <laughs> ผมยังไม่รู้เลย
เออเออ
ครับผม
เพราะว่ามันก็ยาวนานพอสมควรแล้ว
ไม่เป็นเพราะว่าเราเลือกเพลงช้าหรือเปล่าเพราะมันเป็นจุดอ่อนของเราไง
ใช่ครับ อ๋อเพลงช้า
คือร้องเพลงช้าซะส่วนใหญ่ไม่ได้เพลงเร็ว
ใช่ครับ เพลงเร็วนี่โอ้โหกินขาดครับผมคะแนนโหวตลืมเลย
เหรอ
จริง
ไอ้กรรมการเหรอฮะ
เอาโหวตทุกวันครับ
อ๋อเดี๋ยวขอดูบิลโทรศัพท์หน่อยสิ้นเดือนนี้
นี่
เดี๋ยวขอเช็คหน่อย
อ่า
ขอเช็คบิลโทรศัพท์หน่อย
แล้วจะเล่นยังไงต่อ
<laughs>
ยังไงต่อครับผมเพราะอะไรฮะ
ครับ เพลงช้าเหรอครับก็มันจะเป็นโจทย์ของแต่ละวีคมากกว่าครับที่เราต้องร้องครับ
ครับ
ก็มันก็มีเพลงเร็วบ้างนะครับผมก็ร้องเพลงเร็วค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันครับ
เมื่อวานที่ผมเห็นตอนที่พี่ม้าคอมเมนต์ตอนช่วงสุดท้ายเนี่ยเขาบอก
ครับ
เขาพูดเหมือนกับว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะว่า แล้วเขาคิดว่ากรรมการทั้ง3คนคือติเพื่อก่อ
ครับ
คือถามจริงๆว่ากดดันไหมช่วงตลอดทั้งซีซั่นที่ผ่านมาที่3กรรมการ3
ใช่ครับ
commentator อย่างนี้ดีกว่า
ครับ
จะค่อนข้างจะวิจารณ์แรงพอสมควร
ไม่นะครับไม่กดดันเลยครับเพราะรู้สึกว่าคำคอมเมนต์ของพี่ๆทั้ง3ท่านเขาแบบหวังดีกับเราอะครับ
ไม่ กดดัน ครับ
อ่า
และอยากให้เราทำผลงานออกมาได้ดีจริงๆครับ
จริงๆแล้วเขาบอกคุณน่าจะรู้อยู่แล้วเพราะว่า100เสียงในห้องส่งเนี่ย
ครับ
ครับ
เขาถือว่าเป็น 10% ใช่ไหมฮะของคะแนนทั้งหมดเนี่ย
ใช่ครับ
ครับ
วันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย100เสียงในห้องส่งคุณเนี่ยน้อยที่สุดแล้ว
ครับ
เขาบอกคุณเนี่ยเตรียมใจตั้งแต่วันเสาร์แล้วที่จะแบบว่าไม่ได้ไปต่อ
อ๋อ คือจริงๆผมก็เตรียมใจแทบจะทุกอาทิตย์นะครับเพราะว่าคะแนน100เสียงในห้องส่งผม
อืม
ได้อันดับสุดท้ายมาประมาณ5สัปดาห์ต่อกันนะครับ
อ๋อเหรอ
อืม
ครับ
ตอนนี้เหลือ
เหลือ 2คน
คุณเต้กับคุณกั้ง ซีดีคิดว่าใครได้ The Star ปีที่10
โอ้โฮพูดยากครับเพราะว่าพี่ทั้งสองคนก็มีสไตล์ที่ต่างกันครับ
ครับ
อ่า
แล้วผมเชื่อว่าแล้วแต่คนไทยทั่วประเทศจะเลือกมากกว่าครับว่าอยากได้แบบไหนเป็น The Star คนที่10ของเมืองไทยครับ
ผมจำได้เลยเนี่ย
อืม
ว่าซีดีเองเนี่ย ตอนนั้นพี่โจ้เขาพูดไงตอนปิดท้ายเขาบอกว่าน้อง
ครับ
The Star มีอาถรรพ์นะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่ติด1ใน2ไม่เป็นไรเพราะส่วนใหญ่เนี่ยอันดับ3อาจจะ
ดังกว่า
อะไรประมาณเนี่ย
อ่าใช่ครับผม
มันเหมือนอาร์ตจริงๆบี้สุกิจก็อยู่อันดับ3
คุณดูอันดับพี่รู้สึกพี่จะอันดับ 2
อันดับสองครับ
อันดับ 2ครับ
อันดับ 2 อันดับใครอันดับ3นะ
ผมอันดับสอง
3
พี่ฮั่น
ฮั่นไง
คุณ
พี่โต
ฮั่น
ฮั่นเออ
โน่ ครับ
คุณดูหน้าตาของเขาสิคิดว่าเขาจะได้มีโอกาสเกิดแบบฮั่นไหม
ฮะ
ผมว่าเขาเต้นเก่ง
ต้องเต้นเก่งเหรอต้องเต้นเก่ง
เอางี้ไหมให้ซีดีกับช้างเนี่ยเต้นกันไหม
หน่อยหน่อยต้องนิดนึงต้องนิดนึง
นิดนึง
ได้ครับได้ครับ
อันนิดนึง
เต้นเพลงอะไรล่ะจะ battle เหรอ
ใช่กุมารลองกันนะลูกนะ สอนผมเต้นนิดนึงครับคุณซีดีชอบ
ครับ
ต้องสอนอีกเหรอยุคนี้เนี่ย
ขอก่อนนิดนึง
ได้ครับ
อายุปูนี้ต้องสอนอีกเหรอแจ็ค
ใช่ครับผม
อ่ะ
อ่ะโชว์เลยครับผม
เอาเป็นท่า
เต้นไง
สอยดาวสอยดาวสอยดาว
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
เพราะว่าเขาเป็นคนเต้นเก่งอยู่แล้ว
ได้แค่นี้ได้แค่นี้
อ้วนขึ้นด้วยครับใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเขาตายแล้วล่ะ
เดี๋ยว
แป๊บนึงตาย
ไม่ใช่จุกจิ๋มเข่งเล็กครับผม
แน่นอนครับวันนี้มีอะไรอยากจะฝากกับพวกแฟนคลับกับคนที่เขาโหวตให้คุณมากับ สำหรับ The Star 10 ครั้งนี้ไหมฮะ
ครับก็ผมก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนนะครับที่คอยให้กำลังใจผมมาโดยตลอดแล้วก็คอยให้แรงสนับสนุนผมนะครับให้ผมได้มาเป็น3คนสุดท้ายครับผมก็ยืนยันคำเดิมครับว่าสัญญาว่าผมจะตั้งใจทำในสิ่งที่ผมรักให้ดีที่สุดครับ
อืม
ให้ไม่ทำให้พวกคุณได้เสียใจเลยครับที่เลือกผมให้มาเป็น3คนสุดท้ายครับ
ครับ
เช้านี้ขอบคุณซีดีมากที่ตื่นมาคุยกับ
เอาละครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับซีดี
เราด้วย
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
นะครับ